สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้กับเกม Free Fire นะครับวันนี้พี่บอมมีโค้ดมาแจกแล้วก็มีความลับจาก GM มาฝากด้วยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรนะครับทุกคนคลิกเข้ามาตรงที่ซองจดหมายครับนี่ทุกคน เปรียบเสมือนโค้ดนะครับตรงนี้นะครับบอกต่อให้เยอะที่สุดนี่คือข้อความลับจากทีมงานพรุ่งนี้เราจะ อะไรสลาเหรอ <laughs> สถิติแจกเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ login วันอาทิตย์วันที่ 17 นะครับรับตั๋วสุ่ม diamond คูณ 5 ทุกคน ใส่เสื้อสีฟ้าเรืองแสง รับตัวสุ่มโกลคูณ 5 ทุกคนใส่เสื้อสีเหลืองรับตั๋วสุ่มอาวุธคูณ 5 ทุกคนใส่เสื้อสีชมพูเรืองแสง รับตั๋วสุ่มอีโวคูณ 5 ทุกคนใส่เสื้อ สีส้มพลาดแล้วพลาดเลยเตือนแล้วนะโอ้โหนะครับเน้นตรงที่ว่าใส่เสื้อเรืองแสงพี่บอมไม่แน่ใจนะครับว่า ให้ใส่ ชุดในตู้ EVO หรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนี้มี EVO ใหม่มาอ่ะตามนี้นะครับดังไปขอโทษครับผมนะฮะ ชุดนะครับตามนี้เลยมีสีฟ้า สีแดงสีม่วงเมื่อกี้มีสีม่วงไหมตรงข้อความอ่ะ มีเหลือง ชมพูฟ้าเหลืองชมพูฟ้าน่าจะไม่ในนี้มั้งครับทุกคนเหลืองชมพูฟ้า มีชมพู อันนี้เหลืองชมพูปะ แสดงว่าไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะตรงนี้สีแดงแค่2ชุดนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าให้ ใส่ชุดนี้หรือเปล่านะครับอันนี้พี่บอมไม่แน่ใจนะครับตรงนี้คือไม่แน่ใจว่าใส่ชุด สีอะไรได้เรืองแสงพี่บอมก็ไม่รู้นะครับพี่บอมก็ไม่มีเหมือนกันนะชุดเรืองแสงนะครับใครรู้ก็บอกหน่อยนะครับ ชุดเรืองแสงเนี่ยมันหาตรงไหนนะครับ ไม่แน่ใจจริงๆนะครับจะเป็นชุดในนี้พี่บอมว่าอาจจะเป็นในนี้นะครับเพราะว่า มันทำแม่งนะครับทุกคนนะครับที่เขาบอกมาเนาะชุดอื่นเขาก็ไม่ได้แจกนะครับเจมไม่ได้แจกนะเจมก็ไม่ได้อัพอะไรให้เราเนาะก็น่าจะแบบน่าจะแจกทุกคนแล้วแหละน่าจะได้ทุกคนนะครับเนาะใครรู้ก็บอกหน่อยแต่พี่บอมรู้แค่ข้อความตรงเนี้ยแต่พี่บอมว่า50-50 น่าจะไม่ต้องใส่น่าจะได้เลยหรือเปล่านี่10แต่พรุ่งนี้เจมเขามีไลฟ์สดนะมีทาง Garena Free Fire นี่แหละแล้วก็ทาง แฟนเพจเนาะก็รอติดตามรับชมนะครับก็จะมีโค้ดมาแจกนะแต่ถ้าใครไม่ได้ดูเดี๋ยวพี่บอมก็เอา
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แจกให้นะครับผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็อันนี้โค้ดนี้มี2โค้ดนะครับพี่บอมจะใส่ให้ดูโค้ด1นะครับมันซึ่งมันเป็นโค้ด